สวัสดีค่ะ 你好 สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้เรากลับมาในหน่วยของเรื่องรักเมืองไทยนะคะ รักเมืองไทย ภาษาจีนก็คือ 泰国 泰国 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในหน่วยของรักเมืองไทยในสัปดาห์นี้กันนะคะ ค่ะ ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยของเรา ภาษาจีนอ่านว่า 泰国 泰国 แปลว่าประเทศไทยนะคะ ต่อมาค่ะ ช้างนะคะ เป็นสัตว์ประจำบ้านคู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ ฉะนั้นช้างภาษาจีนออกเสียงว่า ต้าเสี่ยง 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 แปลว่าช้างค่ะ ต่อมาค่ะ สถานที่สำคัญนะคะ ก็คือวัดนั่นเองนะคะ วัดภาษาจีนออกเสียงว่า ซื่อเมี่ยว ซื่อเมี่ยว แปลว่าวัดนะคะ ซื่อเมี่ยว วัด ต่อมาค่ะ อาหารไทยนะคะ อาหารไทยขึ้นชื่อแล้วก็โด่งดังมากนะคะ นักท่องเที่ยวจีนนะคะ หรือว่าชาวต่างชาติต่างๆ ต่างชอบอาหารของไทย เพราะว่ามีรสชาติที่อร่อยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายให้เลือกมากๆเลยนะคะ เด็กๆ อาหารไทยภาษาจีนออกเสียงว่า 泰国菜 泰国菜 แปลว่าอาหารไทย 泰国菜 อาหารไทยค่ะ ค่ะ อาหารไทยนะคะ ชนิดแรกนะคะ ที่เราอยากให้เด็กๆรู้จักก็คือ ต้มยำกุ้งนะคะ ภาษาจีนเนี่ยออกเสียงว่า ตงยิงกงทาง ตงยิงกงทาง ก็คือต้มยำกุ้ง ตงยิงกง เหมือนออกเสียงทับศัพท์เลยนะคะ ตงยิงกง ทางเนี่ยหมายถึง อ่า เป็นซุป เป็นแกงนะคะ เป็นอาหารที่เราสามารถซดน้ำซุปได้นะคะ เป็นแกง ฉะนั้นเนี่ยเอามารวมกันเป็น ตงยิงกงทาง ตงยิงกงทาง ก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ รสชาติอร่อยแล้วก็แซ่บมากๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปอาหารชนิดต่อไปเป็นส้มตำนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ขึ้นชื่อของคนไทยมากๆเลยนะคะ มีรสชาติที่เผ็ดเปรี้ยวนะคะ หวานเนาะ มีรสชาติที่หลากหลายนะคะ ฉะนั้นเนี่ยส้มตำภาษาจีนออกเสียงว่าหมู่กวาชาลา หมู่กวาชาลา ก็คือส้มตำนะคะ หมู่กวาชาลา ส้มตำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาฝึกพูดภาษาจีนกันเถอะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนไทย เรารักประเทศไทยนะคะ เราจะต้องพูดว่า我爱泰国我爱泰国ฉันรักประเทศไทย คำว่า我แปลว่าฉัน 爱แปลว่ารักนะคะ 泰国แปลว่าประเทศไทยนั่นเอง我爱泰国ฉันรักประเทศไทยนะคะ ถัดไปค่ะ ประโยคที่สองนะคะ สามารถพูดได้กับอาหารหลากหลายอย่างเลย อันนี้เราจะลองยกตัวยกตัวอย่างให้นะคะ คำว่าประโยคที่พูดว่าฉันชอบกินอาหารไทย ฉันชอบกินอาหารไทย ภาษาจีนออกเสียงว่า我喜欢吃泰国菜我喜欢吃泰国菜我แปลว่าฉันนะคะ喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่ากินนะคะ泰国菜ก็คืออาหารไทย อย่างเช่น我喜欢吃泰国菜ฉันชอบกินอาหารไทย我喜欢吃木瓜沙拉ฉันชอบทาน ส้มตำนั่นเองนะคะ เราสามารถเปลี่ยนอาหารที่จะพูดในด้านหลังได้เลยนะคะอยากให้เด็กๆเนี่ยได้ลองฝึกพูดภาษาจีนกันนะคะ จะได้เก่งๆเนาะ ยังไงลองฝึกทบทวนพูดคำศัพท์ก่อน แล้วก็ค่อยฝึกพูดเป็นประโยคนะคะ เด็กๆก็จะสามารถพูดภาษาจีนได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเด็กๆเนาะ พี่ๆนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ เด็กๆทั้งหลายอยากให้ตั้งใจทำงานเนาะ ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือในการที่หนูเนี่ยได้ระบายสีนะคะ รู้จักธงชาติสีของธงชาติไทยนะคะนะคะ ให้ตั้งใจทำงานด้วยเนาะ แล้วก็พี่อนุบาลสองและอนุบาลสามนะคะ ในด้านหลังเนี่ย ก็จะ มี เป็นอาหารไทยนะคะ ก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองนะคะ เราซื้อเนี่ยจะมีใบงานอยู่ให้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ระบายสี วัตถุดิบอาหารนะคะ แล้วนำวัตถุดิบอาหารเนี่ยตัดลงไปแล้วก็ไปแปะอยู่ในหม้อนะคะ ตัดลงไปแปะในหม้อแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามก็จะได้เป็น ต้มยำกุ้งของเด็กๆของแต่ละคนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราซื้อฝากให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจทำงานไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมฝึกพูดภาษาจีนด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปน่ารักน่ารักมาฝากแล้วก็ฝึกพูดภาษาจีนสามารถถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเราซื้อได้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ 再见。